โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง bitcoin นะครับ bitcoin คืออะไรนะครับ ก่อนที่เราจะรู้จัก bitcoin เราต้องมารู้จัก รูปแบบการใช้เงินในปัจจุบันของเรานะครับ เราจะใช้เงินอยู่ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกคือเงินฝากธนาคารนะครับ หรือเราโอนเงินผ่านธนาคารใช้จ่ายต่างๆ ผ่านธนาคารนะครับ ผ่านแอปในมือถือของเรานั่นเอง แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเงินสดนะครับ เงินที่เป็นธนบัตรเป็นเหรียญเป็นอะไรที่เราใช้นะครับ ในด้านของเงินสดเวลาเรา จ่ายตังค์นะครับ เราก็มีเรากับคู่ค้านะครับที่แบบ ยื่นเงินให้เขาเขาก็ยื่นของให้เราอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเงินสดดิจิตอลนะครับ ก็จะมีเราธนาคารกลางแล้วก็มีคู่ค้านะครับ ก็จะเราโอนเงินไปให้คู่ค้า คนที่บันทึกธุรกรรมก็คือธนาคารกลางนะครับ ไอ้ตรงนี้เรายังไม่ได้มีโอกาสใช้นะครับ แต่ว่าในอนาคตเราจะได้ใช้นะครับ เราก็จะโอนเงินสดให้กับคนอื่นได้ โดยไม่ต้องมีธนาคารนะครับ รูปแบบปัจจุบันที่เราใช้บ่อย แล้วทุกคนนิยมใช้นะครับ ก็คือเงินฝากธนาคารนะครับ ก็จะมีเรานะครับ โอนเงินให้ สมมุติถ้าเราอยู่ในธนาคารเดียวกันคู่ค้าเราอยู่ในธนาคารเดียวกันธนาคารสีเขียวเนี่ย เราก็ คนที่บันทึกธุรกรรมของเราก็จะเป็นธนาคารตอนนั้นนะเขาก็จะบอกแค่ว่าใครโอนเงินให้ใคร เราโอนเงินให้คู่ค้า 20 บาทอะไร เขาก็จะลงบันทึกไว้ให้นะครับ เราก็จะเห็นทุกคนก็จะเห็นนะครับ ทุกคนก็จะรู้ แต่คนที่บันทึกคือคนนี้นะครับ แต่ถ้าเราโอนเงินให้กับคู่ค้านะครับ ที่อยู่ธนาคารสีม่วงนะครับ ก็จะมีเราธนาคาร ตรงนี้ที่โอนเงินมาจากมาสู่ธนาคารนี้ก็จะมีธนาคารกลางนะครับเป็นคนบันทึกว่าถ้าเขียวโอนให้กับม่วง 20 บาทนะครับ ถ้าคู่ค้าเราก็ม่วงก็จะ คู่ค้าของเราก็จะได้ 20 บาทนะครับ แต่ก่อนสมัยก่อนเราไม่มีระบบตรงนี้นะครับ ธนาคารสีเขียวก็ต้องวิ่งเอาเงินไปให้ธนาคารสีม่วงนะครับ เลยทำให้มีค่าธุรกรรมนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมนะครับ ก็เหมือนกันกับตัวนี้เลย แต่ถ้าเราไม่มีตัวธนาคารกลางตรงนี้ ไอ้คนนี้ก็ต้องวิ่งเอาเงินไปให้คนนี้อย่างเงี้ย ครับ เพื่อที่จะให้เกิดธุรกรรมนะครับ สมัยนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมเพราะว่ามีระบบตรงนี้เข้ามาช่วยนะครับ ส่วน bitcoin คืออะไร bitcoin ก็คือ มีเรานะครับ แล้วก็โอนเงินผ่าน ระบบที่เรียกว่าบล็อกเชนนะครับ แล้วก็ไปสู่คู่ค้านะครับ ส่วนระบบบล็อกเชนนะมันของ bitcoin มันทำงานยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาให้ดูครับคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงตาม ทฤษฎี 100% นะครับ แต่ว่าเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ bitcoin ก็คือเงินสดดิจิตอลสกุลหนึ่งนะครับ เป็นสกุลแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนที่จะมีสกุลอื่นๆนะครับ ก็ คอนเซ็ปต์ของมันก็คือทำยังไงก็ได้ เราสามารถโอนเงินให้คนอื่นได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางนะครับ ก็มันก็ผ่านตัวกลางแหละคือ ระบบ ของบล็อกเชนนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นคนใดคนหนึ่งนะครับ รัฐใดรัฐหนึ่งอะไรประมาณนี้ เป็นระบบเฉยๆนะครับ ก็จะมีส่วนของ บล็อกเชนนะครับบล็อกเชนก็คือบล็อกที่มันต่อๆกันอยู่นะครับ ถ้าจะแก้ไขธุรกรรมแก้ไขข้อมูลบล็อกนี้ต้องแก้บล็อกนี้ด้วย ถ้าจะแก้บล็อกนี้ก็ต้อง แก้บล็อกนี้บล็อกนี้อย่างเงี้ยครับ ถ้าจะแก้บล็อกนี้ก็ต้องแก้บล็อกนี้ด้วยนะครับ มันถึงจะเป็นข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ ส่วนของบล็อกเชนของ bitcoin คือเราจะยอมรับ ธุรกรรมไหนก็ได้ที่มี คือระบบบันทึกธุรกรรมไหนก็ได้ที่มีบล็อกเชนยาวที่สุดนะครับ อันนี้สมมติถ้ามันยาวสุดมันคือ4ก็คือเราจะยอมรับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครยังอยู่บล็อกที่2อยู่ เราจะไม่ยอมรับบล็อกที่1เราจะไม่ยอมรับนะครับ เราต้องมายอมรับบล็อกที่3นะครับ เพราะว่าบล็อกแรกคือบล็อก0นะครับบล็อก0มันต้องเขียนขึ้นนะครับ เขาเรียกว่า Genesis Block นะครับ ในบล็อก0ก็จะมีข้อมูลนะครับ ที่อยู่ในนั้นก็จะมีคอร์สมีเงิน50 BTC นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เขียนขึ้นว่าเอ้ยผมมีเงิน50 BTC นะ สมมุตินะครับ อันนี้ผมสมมุติไอ้คำว่าคอร์สเนี่ยก็คือกระเป๋านะครับ ถ้าระบบที่เราโอนเงินอยู่ก็คือบัญชีที่เป็นเลขบัตรธนาคารนะครับ บัญชีธนาคารนะครับ เราเรียกว่าตรงนี้ว่ากระเป๋า ระบบกระเป๋าก็เป็นระบบ การหาตัวเลขเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ขออธิบายดีกว่าเพราะว่าอาจจะยาวเดี๋ยวนิดนึงนะครับ มันเป็นเลขที่แบบว่าเป็นเลขเฉพาะนะครับ เลขเฉพาะ2ตัวคูณกันนะครับ แล้วก็ได้สมมุติเลขที่ผมพูดถึงมันคือ49นะครับ77คูณกัน49นะครับ หรือเลขที่ผมพูดถึงอาจจะเป็น21นะครับ3 7 21 3กับ7ต้องเป็นจำนวนเฉพาะเลขที่มาคูณกัน2ตัวเป็นจำนวนเฉพาะไอ้จำนวนเฉพาะเนี่ยเราเรียกว่ารหัสนะครับ หรือซีดนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่โผล่ตรงที่เป็นเลขกระเป๋าเนี่ยเราเรียกว่า กระเป๋านั่นแหละ ทุกคนก็เรียกว่ากระเป๋านั่นแหละครับ การจะเข้าละถึงกระเป๋าได้ก็ต้องมีรหัส รหัสนั้นก็คือรหัสที่มันคูณกันแล้วมันได้ตัวนี้แหละ แต่ว่าการแสดงข้อมูลมันไม่ได้เป็นคำพูดอย่างเงี้ยมันเป็นตัวเลขฐานนะครับเลขฐานอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ฐาน16มั้ง แล้วก็ที่ไม่ใช่ ช่างมันเถอะ ประมาณนั้น แต่ว่าจะให้เข้าใจว่ามันคือกระเป๋านั่นแหละ นะครับ ถ้า มันก็ ถ้าที่เราใช้ปัจจุบันก็คือเลขที่บัญชีนั่นแหละครับ ไอ้ตรงนี้ แล้วก็ ต่อมาก็จะมาเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับบล็อกหนึ่งก็จะเขียนว่าคอร์สโอนเงินให้กับเบลนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เกิดขึ้นที่อยู่ในบล็อกนะครับ50 BTC นะครับ คนที่ยืนยันธุรกรรม รับอีก50 BTC นะครับ ก็คือของ Bitcoin มันจะมีการให้รางวัลด้วยสำหรับการใครที่จะมาปิดบล็อกให้นะครับ การปิดบล็อกของ Bitcoin ก็คือ การทำหา hash นะครับ การสุ่มหา hash ก็คือการหาเลขตัวหนึ่งที่ ที่ระบบสุ่มให้นะครับอย่างเช่นเลข ระบบสุ่มเลข7มานะครับ ก็ระบบ hash ก็คือ7นะครับ ก็ทุกคนต้องหาตัวไหนก็ได้สุ่มสุ่มสุ่มไปเรื่อยๆให้มันเจอเลข7นะครับ แค่นั้นคนที่สุ่มได้ก็คือคนที่บันทึกธุรกรรมได้ แต่ว่าของระบบบล็อกเชนก็จะมีเวลากำหนดด้วยว่าแต่ละบล็อกต้องห่างกันประมาณ10นาทีนะถ้าห่างกันน้อยกว่านี้ ระบบจะเพิ่มความยากในการหานะครับอาจจะเป็นหาเลข1ถึง50หรือ1ถึง100 1ถึง 2,000 3,000 ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้ายังหาได้เร็วกว่า10นาทีนะครับ จะเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยเพื่อป้องกัน ระบบล่มนะครับก็คือเหมือนแบบว่ามีคนโกงระบบนะครับอย่างเช่น แทนที่ข้อมูลตรงนี้ มันจะถูกยืนยันไปแล้วแต่ว่ามันจะมีคนที่มาแก้ไขข้อมูลได้ก็คือ มันต้องแก้ไขบล็อกที่อยู่ข้างหน้าด้วย ถ้าจะแก้บล็อกนี้ต้องแก้บล็อกนี้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราแก้ได้โดยที่ เรายืนยันธุรกรรมใหม่หมดเลย เราเป็นผู้ยืนยันธุรกรรมเพราะว่า เราแก้ เลขแฮชได้เร็ว เราก็จะเป็นคนยืนยันยืนยันยืนยันสุดท้ายเราก็จะเป็น คนที่ยืนยันธุรกรรมได้ยาวที่สุดเราก็จะเป็นคนที่น่าเชื่อถือที่สุดทั้งที่จริงมัน ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย ระบบตรงนี้ระบบเวลาก็เลยต้องมาล็อกตรงนี้ ว่าการที่เราจะปิด1บล็อก ต้องไม่ต่ำกว่า10นาทีหรือถ้าต่ำกว่าระบบจะเพิ่มความยาก ดังนั้น มันก็จะเป็นแทบจะการันตีเลยว่า คนที่ยืนยันธุรกรรมตรงนี้ธุรกรรมที่ทำในบล็อกนี้แล้วจะได้รับการยืนยัน 100% นะครับเพราะว่าคนที่จะมายืนยัน ตัวเก่า อีกรอบนึง ก็ต้องใช้เวลา10นาที10นาทีมันก็จะห่างกันเท่าเดิมมันจะไม่มีโอกาสที่จะชนกันได้ นะครับหรือชนกันได้ยากแต่ว่าทุกวันนี้แทบจะไม่มีโอกาสเลยครับเพราะว่าคนขุดเยอะแล้วก็ระบบความยากมันสูงมาก นะครับบล็อกนี้ก็ได้50นะครับบล็อกนี้ก็จะบันทึกไปอีกนะครับว่าคอร์สโอนเงินให้แม่รวยนะครับ50 BTC แม่รวยก็เป็นชื่อกระเป๋านะครับคอร์สก็เป็นกระเป๋านะครับเบลโอนเงินให้กับคอร์สอีก20 BTC ไอใน1บล็อกอ่ะจะมีกี่ธุรกรรมก็ได้นะครับจนกว่ามันจะเต็มนะครับมันจะมีขนาดของมัน อยู่นะครับประมาณ800หรือเท่าไหร่นี่แหละผมไม่รู้ แล้วก็คนที่ยืนยันเป็นเบลนะครับรับธุรกรรมนะครับบล็อกนี้มีธุรกรรมเกิดขึ้น2ตัวนะครับ ก็ยืนยันธุรกรรมนี้ตอนแรกผมเขียนไว้แต่ผมไม่เขียนว่า สมมุติมันมีแค่บล็อกเปล่าไม่มีการโอนเงินไม่มีการอะไรเลย มันก็จะมีการยืนยันธุรกรรมเหมือนเดิมนะครับมาร์คเป็นคนยืนยันธุรกรรมนะครับรับ50 BTC นะครับการให้ reward แบบนี้การให้รางวัลพวกนี้ ข้อคือความต้องการของ bitcoin คือให้ bitcoin มันกระจายไปเรื่อยๆเนี่ย ใครก็ได้ที่เป็นคนยืนยันนะครับขอแค่สุ่ม hash ได้คุณก็จะเป็นคนยืนยันแล้วคุณก็จะได้รับรางวัล นะครับไอ้รางวัล50 BTC นี้ก็จะลดลงครึ่งหนึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณทุกๆ4ปีมั้ง คือตอนนี้มันคือ 6.25 นะครับแล้วก็ปีหน้ามันจะลดเหลือแค่ 3.125 ประมาณนี้นะครับ 3.12 นะครับ มันจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า halving นะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้ระบบมันก็จะทำงานประมาณนี้อย่าถ้า คนที่จะเข้ามาระบบภายหลังนะครับก็ต้องโหลดข้อมูลพวกนี้ไป นะครับเราเรียกว่า peer to peer นะครับก็คือ การโอนถ่ายข้อมูลถึงสู่กันนะครับเป็นระบบบันทึกธุรกรรมนะครับ ทุกคนก็จะรู้แล้วว่า คอสมีเงินเท่าไหร่โดยข้อมูลในกระเป๋ามันก็จะแจ้งนะครับเพราะว่า มันก็จะเอาข้อมูลพวกนี้แหละมาแจ้งเราว่าเรามีเงินเท่าไหร่นะครับ โดยเราก็รวมดูทุกคนก็จะรู้ว่า ในระบบมีเงินอยู่เท่าไหร่ นะครับเหมือนทุกคนที่จะเข้ามาร่วม ธุรกรรมตรงนี้ก็ต้องโหลดพวกนี้ไปก็ต้องรู้อยู่ดีนะครับทุกคนก็จะรู้ว่าอ๋อกระเป๋าใครมีเท่าไหร่ ใครมีเท่าไหร่ใครโอนเงินให้ใครนะครับก็จะไม่มีใครโกงใครนะครับ ระบบของตรงนี้มันก็ เอามาใช้ได้นะครับสำหรับคนที่อยากใช้นะครับ สำหรับคนที่อยากใช้ Bitcoin เนาะสำหรับคนที่ ไม่ได้สนใจใช้หรือไม่ได้สนใจว่า Bitcoin เราต้องมายุ่งยากกับการใช้ Bitcoin ทำไม ก็ไม่ต้องใช้นะครับก็ใช้ระบบเดิมนะครับระบบเดิมก็ สูสีกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับกับตัว Bitcoin นะครับ แค่มันไม่ได้ยืนยันจากระบบบล็อกเชนนะครับ แล้วก็ไม่มี reward ให้นะครับ แค่นั้นนะครับ อนาคต Bitcoin ก็จะไม่มี reward เหมือนกันก็จะเหมือนกันกับไอ้ตัวนี้แหละ แต่อันนี้มันมีธนาคารกลางนะครับ ก็คือถ้าธนาคารกลางเราโดนโจมตีหรือประเทศไทยโดนโจมตีอะไรเงี้ยครับ ค่าเงินของ บาทดิจิตอลอาจจะสูญหายไปได้ ข้อมูลธุรกรรมอาจจะสูญหายไปได้ทั้งหมดนะครับถ้าโดนโจมตีทางข้อมูลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ Bitcoin มันจะไม่สูญหายนะครับเพราะว่าใครที่เป็น node ก็ช่างใครที่จะเข้าร่วมนะครับต้องโหลดข้อมูลตรงนี้ไปนะครับมันต้องอยู่ในคอมพิวเตอร์ของใครคนใดคนหนึ่งครับบนโลกนี้ที่ใช้ Bitcoin นะครับ เราก็ไปโหลดต่อเขาแค่นั้นนะครับ มันจะทำลายไม่ได้นะครับ มันจะทำลายไม่ได้ แล้วก็ มันทำธุรกรรมย้อนหลังไม่ได้เพราะมันติดเรื่องของเวลานะครับ แล้วก็คนยืนยันธุรกรรมก็เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ คนที่อยากได้ bitcoin ก็มายืนยันธุรกรรมกัน ก็ต้องเป็น node ด้วย เป็นคนขุด เป็น node เป็นคนบันทึกธุรกรรมด้วย ต้องโหลดข้อมูลพวกนี้ไปด้วยนะครับ ปัจจุบันมัน700,000กว่าบล็อกก็คือเกือบ800,000แล้ว ก็คือว่าอย่างน้อยคุณต้องไล่ทำลายกว่า สมมุติมันมีตอนนี้มันอยู่ ตอนที่ผมศึกษามันมีอยู่ประมาณ40,000 node ก็คือต้องไล่ปิดทั้ง40,000นะครับ เราถึงจะปิดบล็อกเชนได้นะครับ ถึงจะปิดระบบของ bitcoin ได้นะครับ ก็จะแตกต่างจากตรงนี้นะครับ ก็คือธนาคารกลางธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะครับ ถ้าโดนโจมตีโดนอะไรก็ระบบมันก็จะล่มนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องกฎหมายอื่นๆนะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ส่วน bitcoin มันก็จะไม่มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ มันก็จะไม่มีเรื่องภาษีเรื่องการโอนข้ามประเทศการใช้จ่ายแบบที่ไหนนะครับ เราจะเอา bitcoin ของเราไปที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ากระเป๋าตรงนี้มันก็แค่การเข้ารหัสนะครับ ก็คือกระเป๋าผมคือเลข 49 ผมจะไปเข้าอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ ถ้าผมรู้ว่า7คูณ7เท่ากับ 49ครับ ผมจำแค่7คูณ7ไปครับ7 7 2ตัวครับ ผมจะออกไปนอกประเทศผมไปแต่ตัว ผมก็พก bitcoin ไปได้ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ปัจจุบันก็การใช้ bitcoin ก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่ใช้อยู่ในบล็อกอย่างนี้นะครับ เขาบางหลายคนก็ไปใช้ใน layer 2ก็คือว่า ไม่ได้ทำธุรกรรมในนี้เรามายืนยันธุรกรรมกันเองนะครับ ก็จะไม่ให้บล็อกเชนยืนยันนะครับ ไอ้ที่เห็นภาพก็คือของ Lightning Node นะครับ Lightning Node Lightning Node เขา ก็จะเป็นคนที่ทำ node ของ Lightning ก็จะมายืนยันธุรกรรม Bitcoin กันเองนะครับ แค่นั้นเลย ส่วน Lightning ผมอาจจะไม่อธิบายนะก็ มันจะยาวไปอีกนะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ส่วนบอก เหรียญอื่นๆของคริปโตหรือของ เงินบาทเงินอะไรก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ก็ไม่หนีกันมากนะครับ แต่ว่าตัว bitcoin มันไม่มีตัวกลางจริงๆนะครับ มันค่อนข้างที่จะ เสรีภาพแล้วก็ไม่มีใคร อยู่เบื้องหลังของเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีของ bitcoin อย่างกระเป๋าเนี่ยมัน ตั้งแต่ปีก่อนปี 2000 นะครับ ก็ถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนเสียมเหมือนมีดดวงหนึ่งนะครับ คือ มันแก้ไขข้อมูลไม่ได้ครับ เราจะเอามีดไปขึ้นรูปใหม่หรืออะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ มันไม่มีคนพัฒนาแล้วนะครับ ระบบ พวกนี้นะครับ ระบบบล็อกเชนก็มันสูงสุดของบอกคำว่าบล็อกเชนแล้วนะครับ มันพัฒนาต่อไม่ได้นะครับ ที่มันพัฒนาต่อได้คือขนาดของบล็อกตรงนี้แค่นั้นนะครับ ว่าบล็อกจะใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงแค่นั้นนะครับ ระบบ Hash ก็คือการสุ่มตัวเลขนะครับ มันไม่มีอะไรต้องมาพัฒนานะครับ มันคล้ายๆกับภาษาที่ตายแล้วนะครับ การที่ใช้ภาษาที่ตายแล้วในการบันทึกข้อมูลก็ทำให้ข้อมูลนั้นไม่เพี้ยนนะครับ ก็คือมันไม่มีใครใช้นะครับคำอะไรมันจะไม่เพี้ยนนะครับ มันจะไม่เหมือน เหรียญอื่นที่แบบว่า มันมีเทคโนโลยีอยู่เบื้องหลังที่มันเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลา มันก็จะเพี้ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ bitcoin มันใช้เทคโนโลยีที่เก่ามากนะครับ มันจะไม่เพี้ยนนะครับ มันจะคงอยู่ของมันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น การใช้ bitcoin ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ คนก็พยายามอธิบาย กันเยอะแต่ไม่รู้ว่า อธิบายเขาได้เข้าใจไหม ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็เผื่อใครสนใจ bitcoin สนใจแล้วก็ไปศึกษานะครับ การศึกษา bitcoin ก็คือมี bitcoin white paper นะครับ ไปอ่าน ตัวหนึ่งแล้วก็การ hash คืออะไร hash function ทำยังไง ก็กระเป๋าตังกระเป๋า bitcoin ทำจากอะไรนะครับ สร้างยังไงอะไรพวกนี้ หรือบล็อกเชนคืออะไรบล็อกเชนใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นะครับ แล้วก็ บล็อกเชนที่ใช้ใน bitcoin คืออะไร ก็จะมีระบบการ hash คือ proof of work ที่มาใช้ในการ hash proof of work คืออะไรนะครับ การพิสูจน์ความจริงเพียงหนึ่งเดียวอะไรพวกนี้ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับถ้าไปศึกษาข้อมูลพวกนี้เราก็จะเข้าใจว่า bitcoin มันคืออะไร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง bitcoin มันเกี่ยวกับ อำนาจด้วยนะครับอำนาจของการใช้อำนาจต่างๆนะครับ ในด้านของระบบเศรษฐกิจหรือระบบอื่นๆนะครับ ในการรวมตัวของอำนาจความศูนย์รวมอะไรพวกนี้เราก็ไปศึกษาดูได้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ